วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ รถของผมนะครับ ก็พี่แดงนะครับ ก็ให้จานเบรกผ้าเบรก ตัวใหม่มานะครับผม ใหม่ศูนย์โลแกะกล่องนะครับผมปั๊มเบรกด้วยนะครับ จาก Tmax ที่พี่แดงเพิ่งออกไปนะครับผม มาเข้าให้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมผมแดงสยามครับ
วันนี้วันนี้พี่เอาอะไรมาให้ผมอีกเนี่ย
ทุกอย่างที่ถอดออก
อย่างที่ถอดออก
ก็จะมีปั๊มหน้าคู่หน้าใช่ไหมอันนี้คือชุดหลังของเองใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าของพี่
ครับ
ไอ้ชุดหน้าของเองอันนี้ชุดหน้าของพี่ที่ถอดออกเพราะว่าพี่เปลี่ยนใส่ปั๊มแต่ง
ครับ
แล้วดูผ้าเบรกดิเฮีย ใส่กิฟ
โคตร ไม่ได้ใช้งานเลยนะ
ดูเทียบระหว่างของใหม่กับของเก่า ดูดิสภาพ
ดำปึ๊ด
เห็นไหมเนี่ยวิธีการดูผ้าเบรกดูความหนาครับเห็นไหมสังเกตตรงสีทองทองตรงกลางนะ
ครับ
เนี่ยความหนาของผ้าเบรกอันเนี้ย
แน่นปักเลย
อ่า แล้วก็ชุดปั๊มหลัง อันนี้เป็นชุดปั๊มหลังปั๊มเบรกหลัง
ใหม่แกะกล่อง
ปั๊มหน้าปั๊มหลังแล้วก็จานจานหน้าจานหลังเลยสามใบทั้งหมด
ทั้งจานหน้าและหลังนะครับ พร้อม
นี่ของใหม่แล้ว
ใหม่เอี่ยม
เก่านี่นี่ภาพของเก่า
ดูจานเก่า นี่
นะก็ก็ถือว่าสวยนะไม่ได้แย่นะ แต่แค่ว่าสภาพมันก็คือของเก่าอะ
ครับ
หมดละ
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า รถใหม่
รถใหม่ใน
จริงๆนะ
ร่างเก่า
รถใหม่ในร่างเก่า Tmax เอส เอ็กซ์ นะครับ แปลงท้าย จาก ห้าสามศูนย์ เป็น ห้าหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ใส่ทั้งหมดแล้ว มันจะออกมาใหม่ขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มประกอบด้านซ้ายแล้วนะครับ ปั๊มใหม่ของพี่แดงนะครับ รวมไปถึงจานเบรกใหม่ศูนย์กิโลนะครับผม ใหม่กริปนะครับ ข้างนี้รอใส่ปั๊มนะครับผม รถก็ดูใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่า ได้ของใหม่ศูนย์กิโลจากรถพี่แดงมานะครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนจานหลังด้วยนะครับผม ปั๊มหลังด้วย เดี๋ยวรอรับชมตอนเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จานเบรกใหม่ปั๊มเบรกของพี่แดงนะครับผมให้มาทั้งสองด้านนะครับสำหรับ ด้านหน้านะครับ ใหม่เอี่ยม
ก็วันนั้นมาลองขี่พี่ศูนย์เจ็ดอยู่ตอนแรกเรียน
ศูนย์โลจาก Tmax สองพันยี่สิบห้านะครับผม
นักเรียนเป็นนักเรียน เออผู้หญิง
รวมไปถึงจานเบรกหลังด้วยนะครับ ไม่เอี่ยมเช่นกันนะครับผ้าเบรกด้วยนะครับ รอเรา ทำไมเออมันยังไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมถ้ารอแป๊บนึงนะ ก็สปอนเซอร์หลักพี่แดงมิสทีนนะครับก็ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เต็มระบบนะครับผม ใครอยาก รู้นะครับเกี่ยวกับ Tmax นะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็สามารถติดตามช่องได้นะครับหรือว่าใครที่สนใจจะซื้อ Tmax ไม่ว่าจะเป็นโมเดลยี่สิบห้านะครับผมหรือว่ายี่สิบสี่ก็ยังมีขายอยู่นะครับตอนนี้ ก็ทักสอบถามผมได้เลยครับ ตัวที่ผมขับเป็นสิบเจ็ดนะครับผมแปลงท้ายนะครับ ช่างบิ๊กนะครับก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปการขับขี่นะครับจะไปดูกล้อง GoPro ก่อนว่ายังดีอยู่หรือเปล่าเมื่อวานเปิดไม่ติดนะครับ ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หลักนะครับพี่แดงมิสทีนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ